ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เราจะไป ตกกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยากัน นะอันนี้แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท เดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไปท่า เป็นแรมนะแรมเอาเรือลงที่เพตาแถว สะพานปทุมหนึ่ง นะครับเดี๋ยวตามไปดูว่า วันนี้เราเอากุ้งฝอยมานะว่าจะได้กุ้งหรือเปล่า ครับเพื่อนๆอันนี้เราก็มาถึงแหลมลงเรือนะเพตามารีน วันนี้มาพี่เอกจะไปตกกุ้งกันนะ เดี๋ยวรอ รอรถของเจ้าหน้าที่ที่แหลม เรือลงให้นะฮะ เอารถไถลากนะ แต่บรรยากาศดีนะตรงนี้ ใครมาก็แม่บ้านก็มาทานอาหารได้ จะลงน้ำ อันนี้ลงน้ำแล้ว สะพานปทุมหนึ่ง ครับอันนี้เราก็ถึงหมายหมายแรกนะ ห่างจากแหลมไม่ไกลข้างแถวแถวใต้สะพานนี่นะ สะพานปทุมหนึ่งนะฮะ ลมเย็นสบายครับ มีอะไรเย็นๆมากระแทก ลำไส้อีกสักนิดหนึ่งเจ๋วเลย เฮ้ยวันนี้เอาเอาเอาอะไรมากระแทกลำไส้ของมันเนี่ย
ไป นี่ไงของอร่อย
เนี่ยอันนี้อันนี้
เดี๋ยว
ซึ่งมาถึงหมายแรก ก็
อันนี้หรือเปล่า
<laughs> เออประมาณนั้นแหละ นะเดี๋ยวดูผลงานว่าคืนนี้เราจะได้ กุ้งมาไหมอันนี้แบบมาแบบโง่ๆนะเอาเรือมา แต่ก็มาหลายรอบแล้วล่ะ โอ้ร้อน <laughs> พอได้ เดี๋ยวเจอกันครับ เออไม่กุ้งก็เล้าแล้วแหละวันนี้ เออ แต่แต่ที่ได้แน่ๆก็ได้สิงห์ละลีโอ เออเอาโอเค ว่าเจ้าที่สักหน่อย ก็ไม่ไม่ใช่กุ้งนะปลา
ปลาครับปลา
เก็บไปก่อน
โอ้ยหันหันผิดด้าน
อันนี้เรา เราลงมาหนึ่งสอง สาม สี่ ยังหัวค่ำอยู่นะก็ยังขยันอยู่ สี่คันก่อน เดี๋ยวดึกๆอาจจะลดเหลือ สองคันและอาจจะเหลือหนึ่งคัน นะเมื่อกี้ก็ได้ปลา แกแหนะ พอตกตกพวกกุ้งพวกนี้ปลาพวกนี้มันชอบมากวนเดี๋ยวดูว่าเราจะได้กุ้งกี่ตัวดีกว่านะปลาไม่คิด ปลาถือว่าเป็นผลพลอยได้ ช่วงนี้ ช่วงนี้เรารอ กุ้งมากิน น้ำจะอาจจะแรงไป ลอยน้ำเบาๆหน่อยนะ ช่วงนี้ก็เพลินๆไปก่อน ฮะ อยู่ไหม เฮ้ย กล้ามเหมือนกันพี่
โอ้โห ว้าว
กล้ามอะไรเนี่ย
ครับ บ้าน เฮ้ยเลย
ไม่ได้นะนี่ อยู่ปลา พอได้อยู่นะ น่าจะปลา
โดนตัวอะไร
โอ้โหปลาปลาหรือกุ้งปลา ปลาอะไรวะ
โอ้ ตัวใหญ่ <laughs> สวยสวยสวย
โอ้ ขึ้นมาเลยโอ้โห
โอ้เอ สุดยอด
โอ้โหตัวเป้งเลย เอาเก็บไปก่อน นี่ก็ปลาที่ไหนได้ เก็บ จัดไป อันนี้เรา ใช้เบ็ดตกกุ้งเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เกี่ยว เกี่ยวบีบบีบบีบหัวออกตรงนี้ ให้เหลือมันมันเห็นมันไหม อันนี้มัน เบ็ดเบอร์หนึ่ง ตะกั่วสักห้ากรัม อันนี้เราก็ย้ายมาอยู่ใต้ตอหม้อสะพานปทุมหนึ่งนะ ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นว่ามันเนี่ย เดี๋ยวดูว่า จะเจอตัวเปล่าแต่หมายนี้สวยมากน่าจะโดนนะหมายนี้ แต่ก็มาคนเดียวก็สยองขวัญอยู่นะ
แรงมาก
ปลาอะไรกุ้งพี่ เฮ้ยน่าจะ ทรงเหมือนป้าพี่ โอ้
โอ้โห หนีมาตรงนี้แล้วนะ
โอ้โหไซส์
พุงปิ้นเลย
โอ้โหไซส์เป้งเลย เออ อ่าโอเค ก็พอได้นะก็ไม่เป็นไร อันนี้เกิดอะไรขึ้นพี่ โอ้โหพายพายมาพักพักนึงแล้วเนี่ย อันนี้มา
เป็นกิโลเป็นกิโล
มาจอดมาจอดท่าขึ้นเรือของฝั่งตรงข้ามเทคนิคโรงเรียนคณะราษฎรนะตรงนี้เป็น
ตอนนี้อยู่
ตลาด
เทศบาลเมืองปทุม
โอ้บรรยากาศดีฮะ แต่เนี่ยเนี่ย เออเราใส่น้ำน้ำมันออโต้ลูปมันเยอะไปหรือเปล่า ก็ อันนี้ก็คิดว่ามันพอดีพอดีนะวิ่งมาเครื่องมันร้อน ไม่เคยเป็นนะเพิ่ง เอ่อสิบสี่ชั่วโมงเองมั้ง
พักเครื่องพักเครื่อง
<laughs> หรือให้พัก เห็นไหมหรอ โอ้โหไม่ได้พักเครื่องพักคนก่อน
เออพักก่อน
โอ้ ไม่ไหวแล้ว กุ้งยังไม่ได้เลยได้ปลามาสามสี่ตัว เออ อ่ะเดี๋ยวลองช่วงช่วงพักเครื่องนะ <laughs> ลองหย่อนตรงนี้ดูให้ตกก็ไม่รู้ ลองหย่อนดูคนละคันนะคนละคันสองคัน
คนละสองคันนี่แหละ
เออนี่นี่ แล้วเขียนไว้เลย ท่าเรือเทศบาลเมืองปทุมนะ
ใช่
ท่าเรือเทศบาลหนึ่งนี่ เห็นไหมเห็นเปล่า จะได้ตัวไหมดู เรียบร้อย โอ้ กุ้งยังไม่ได้เลย เรือมาน้ำ เอ่อน้ำไม่ไหลนะไม่ไหลความร้อนขึ้น แต่มาดูกันว่า แย่ลองแย่รูก่อนว่า <laughs> จะได้หรือเปล่า โอ้ยดีโชคดี พายมาใกล้ถึงแรมมา ออกกำลังกายแม่น้ำเจ้าพระยา ดีเอาไม้พายมา สำคัญเลยไม้พาย
เดี๋ยวนะ
ได้ได้ลำนี้สักลำนะ เอาจอดตกกุ้งนะ
โอ้โห
แล้วเป็นไงพี่
จะ โอ้โหลำเล็กมันจะพอแล้วเนี่ยลูกเนี่ย
เอาลูกมันนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ต้องลำนี้เลย
เนี่ยเอาหัวเข้า
ทัวริสทัวริส เรือประมงท่องเที่ยว เรือเยอะอยู่ เห็นเรือพวกนี้อยากเอามาจอดตกกุ้งเลยกัน
แล้วเราก็ถึงถึงที่หมาย
อันนี้พายพายมันจะเข้าแรมแล้ว
ถึงแล้ว
จะเล่นน้ำซะเลยไหมเนี่ย ปกติถ้า ถ้าน้ำอะไรเนี่ยมันจะไหลผ่านเนี่ย
อืมนี่น้ำไม่ไหลเนี่ย
น้ำไม่ไหล ความร้อนมันขึ้นเนี่ย อืม เอ๊ะน้ำแบบฟองก็ไปอยู่นะ
อืม
แต่ระบบมันดีอ่ะพอมันร้อนเสร็จมันตัดที
อืม ยังดีที่พามาถึงตรงนี้ <laughs> เออ ค่อยว่ากัน
อันนี้ยังดีนะที่พา <laughs> มาถึงแหลม เออแต่ว่าเหนื่อยอยู่พายเรือ อันนี้ปลา ปลาที่ได้ เอ้พี่ผมว่าแกบนไว้โอ้โหไซส์สวยอันเนี้ย ไซส์ใหญ่เลย ได้แต่ปลา เอาเดี๋ยว ได้สองตัวกับสองตัว นะ เอาแค่นี้แหละ ไม่ไหวนะพี่เอกนะ อย่างเมื่อคืนนะครับที่เราไป ตกกุ้งตกปลามาก็ เกิดปัญหา น้ำ ไม่ออกท่อระบายนะ ไม่ออกรูนี่ เครื่องก็เลยฮีทแล้วก็ดับไป เดี๋ยวเราจะมาแกะดูว่า มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะอันนี้เราแกะหางมาแล้ว ไม่มีอะไรมาก อันนี้ อันนี้คือปั๊มมันใช่ไหมครับนี่ปั๊มปั๊มน้ำอยู่นี่นะ
อ่า
น้ำไม่ออก ไล่ไล่ ไล่ระบบแล้ว น้ำไม่ออกตรงนี้เดี๋ยวเราจะแกะ ดูในปั๊มมัน บางทีนั่นนี่อันนี้รูรูน้ำเข้า อันนี้น้ำก็จะออก พร้อมกับ เส้นเกียร์นี่นะชุดเกียร์มันจะหมุนทำให้ ระบบปั๊มน้ำทำงานน้ำก็จะดันขึ้นไปเลี้ยง เครื่อง ทำให้ความไม่มีความร้อนนะแต่อันนี้น้ำไม่ไม่ขึ้นไปเลี้ยงนะตรงนี้น้ำไม่ออก สี่คูณสิบห้าแรง เดี๋ยวดูอีกครั้งนะ วิ่ง สิบห้าชั่วโมงเอง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
อุ้ยอะไรมันหักเลยหมดแล้วเอก
โอ้ นี่
เปลี่ยนเลย โอ้โหนี่
เอ๊ะทำไมมันหักหมดเลย
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่เจอแล้วสาเหตุที่น้ำไม่ขึ้นนะ นี่ ไอตัวนี้จะเป็นใบพัดนะ
อืมไปพัดปั๊มน้ำหักหมดเลยแสดงว่ามีอะไรเข้าไปขัดแน่เลย
หักมาเลย
โอ้โห
โอเคสาเหตุที่ทำให้เครื่องร้อนนะน้ำไม่ไม่เดิน เออเราต้องซื้อตัวนี้เนาะ
อืม
ถอดยกออกถอดมาเลย
โอ้โหเฮ้ยมันโดนอะไรวะ อ๋อเอ๊ะมันเป็นลูกยาง ยางนิ่มๆไง
เวลาเครื่องเรือทำงานไอ้แกนนี้ใบพัดนี้ก็จะหมุนกับแกน
อืม
เครื่องนะ
อืม
สาเหตุก็น่าจะมาจาก ไอ้สิ่งสกปรกนะ
อืม
ขึ้นพัดมันก็ ขึ้นมาโดนใบพัดโดนอะไรนะ แต่มันก็สกปรกจริงๆอะ ว่าน้ำในคลอง
อย่าไปยุ่งกับมัน
อันนี้ก็ได้รู้สาเหตุแล้ว ก็เดี๋ยว น่าจะสั่งซื้อ นะใบพัด ให้มันตรงขนาด วัด นี่ประมาณนี้ แกะแกะไม่ยากครับเดี๋ยวมาดูไป ซื้อเสร็จก็น่าจะมาประกอบใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียวปัญหา ปัญหาที่เกิด ลูกยาง
ไม่มีเป็นเลยนี่ ว่าสิ